สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมวันนี้มหาอำนาจทั่วโลกถึงหันมาจับตาประเทศไทย ประเทศเล็กๆ ที่หลายคนมองข้าม เพราะเบื้องหลังภูมิศาสตร์ เศรษฐกิจ และทุนไทยกำลังซ่อนพลังที่สามารถพลิกสมดุลของโลกทั้งใบได้ คลิปนี้จะพาคุณเปิดตา มองเห็นว่าโลกมองไทยอย่างไร และอนาคตของเรากำลังเดินไปทางไหน ฟังจนจบ คุณจะได้คำตอบว่า ไทยกำลังจะกลายเป็นเพียงหมากในเกม หรือเป็นผู้เล่นตัวจริงที่โลกไม่อาจมองข้าม
โลกจับตาไทย จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมโลกทั้งใบที่เต็มไปด้วยมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา จีน รัสเซีย หรือยุโรป ถึงต้องหันมามองประเทศไทย ประเทศเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่กลางคาบสมุทรอินโดจีน ทำไมสื่อต่างประเทศจึงเริ่มใช้คำว่า Thailand the only game changer in Asia หรือไทย ประเทศเดียวที่กำลังเปลี่ยนเกมในเอเชีย คำถามเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่คำโฆษณาเพื่อขายฝัน แต่คือความจริงที่กำลังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเรา โลกในยุคแห่งความไม่แน่นอน วันนี้โลกเผชิญกับความท้าทายรอบด้าน สงครามที่ยุโรปยังไม่จบ ความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ วิกฤตเศรษฐกิจที่ค่าเงินดอลลาร์ผันผวน ราคาพลังงานที่ขึ้นลงจนธุรกิจทั่วโลกสั่นคลอน ในสถานการณ์ที่ทุกประเทศพยายามหาที่พึ่งใหม่ ประเทศไทยกลับโดดเด่นขึ้นมาด้วยเหตุผลสำคัญอย่างน้อยสามประการ หนึ่ง ทำเลยุทธศาสตร์ที่โลกหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไทยตั้งอยู่ใจกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถ้าคุณลากเส้นจากมหาสมุทรอินเดียไปสู่ทะเลจีนใต้ ไทยคือจุดตัดสำคัญ ถ้าคุณมองการค้าทางบกจากจีนลงไปยังสิงคโปร์ ไทยคือจุดเชื่อมต่อ และหากคุณต้องการสร้าง supply chain ที่ยืดหยุ่น ไทยคือเส้นทางที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่คือเหตุผลที่โครงการยักษ์อย่าง Landbridge และ อี อี ซี กลายเป็นไพ่ใบใหญ่ที่โลกไม่อาจมองข้าม สอง เศรษฐกิจที่หลากหลายไม่พึ่งพิงอย่างเดียว หลายประเทศในอาเซียนเติบโตเพราะอุตสาหกรรมเดียว แต่ไทยต่างออกไป เรามีทั้งเกษตรกรรม อุตสาหกรรมยานยนต์ การท่องเที่ยว อาหาร และอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง แม้จะเจอวิกฤต ไทยยังพยุงเศรษฐกิจได้เพราะโครงสร้างที่ไม่พึ่งเสาหลักเดียว ต่างชาติจึงมองว่าไทยคือเสถียรภาพที่หาได้ยากในภูมิภาค สาม การถ่วงดุลมหาอำนาจ โลกกำลังแบ่งขั้ว ฝ่ายหนึ่งคือสหรัฐและพันธมิตร อีกฝ่ายคือจีนและรัสเซีย แต่ไทยกลับเลือกไม่เข้าข้างใครเต็มตัว เราสามารถทำการค้ากับจีน ลงทุนกับญี่ปุ่น รักษาความสัมพันธ์ทางการทหารกับสหรัฐ และยังเปิดประตูรับยุโรปอีก นี่คือการเดินเกมที่ประเทศเล็กๆส่วนใหญ่ทำไม่ได้ และนี่คือเหตุผลที่โลกต้องจับตาไทย จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เมื่อรวมทั้งสามปัจจัยเข้าด้วยกัน ไทยไม่ได้เพียงเป็นผู้เล่นเล็กในเกมโลกอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่สามารถพลิกสมดุลทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คำถามคือ นี่เป็นเพียงโอกาสที่ผ่านเข้ามา หรือเป็นชะตากรรมที่ไทยต้องเลือกเดิน ลองจินตนาการว่า ถ้าวันหนึ่ง ประเทศไทยสามารถใช้ทำเลที่ตั้งและเศรษฐกิจที่หลากหลาย สร้างพลังอำนาจทางเศรษฐกิจและความมั่นคง เราจะยังเป็นเพียงประเทศกำลังพัฒนาอยู่หรือไม่ หรือเราจะกลายเป็นประเทศศูนย์กลางที่มหาอำนาจทุกฝ่ายต้องยอมรับ นี่แหละฮะ คือสิ่งที่โลกกำลังจับตามอง และในตอนต่อไปเราจะพาคุณเจาะลึกว่าภูมิรัฐศาสตร์ไทยกำลังเปลี่ยนสมการพลังงานและความมั่นคงของเอเชียอย่างไร
ไทยกับภูมิรัฐศาสตร์ พลังที่โลกมองไม่ข้าม คุณเคยสังเกตไหมว่า ทุกครั้งที่มหาอำนาจต้องตัดสินใจเรื่องเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยมักจะถูกพูดถึงเสมอ แม้จะไม่ได้มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุด แม้จะไม่ได้มีจำนวนประชากรมากที่สุด แต่ไทยกลับมีบางสิ่งที่ทำให้โลกไม่สามารถมองข้ามได้เลย สิ่งนั้นคือ ภูมิรัฐศาสตร์ ไทยคือศูนย์กลางของภูมิภาค ลองมองแผนที่โลกและหยุดสายตาไว้ที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณจะเห็นว่าประเทศไทยตั้งอยู่ใจกลางของภูมิภาค ทางเหนือเชื่อมต่อจีนและลาว ทางตะวันตกติดเมียนมา และมหาสมุทรอินเดีย ทางตะวันออกเชื่อมกัมพูชาและเวียดนาม ทางใต้เป็นประตูสู่คาบสมุทรมาลายูและสิงคโปร์ นี่คือจุดยุทธศาสตร์ที่ทำให้ไทยกลายเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองมหาสมุทร และเป็นประตูสำคัญของการค้าโลก Land Bridge และความฝันใหม่ของโลจิสติกโลก หนึ่งในโครงการที่ทั่วโลกจับตามองคือ Land Bridge โครงการที่เชื่อมฝั่งอ่าวไทยกับฝั่งอันดามันเข้าด้วยระบบรถไฟความเร็วสูงและท่าเรือน้ำลึก คุณรู้ไหมว่า ถ้า Land Bridge สำเร็จ เส้นทางเดินเรือจากตะวันออกกลางไปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะสั้นลงกว่าการอ้อมช่องแคบมะละกาเกือบ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร นั่นหมายถึงการประหยัดเวลา ประหยัดน้ำมัน และลดความเสี่ยงจากปัญหาความมั่นคงในช่องแคบที่แออัดที่สุดในโลก และคุณลองคิดดูว่าใครก็ตามที่คุมเส้นทางนี้ได้ เขาจะมีพลังในการต่อรองกับโลกมากแค่ไหน คำตอบคือ มหาศาล อี อี ซี เขตเศรษฐกิจพิเศษที่เปลี่ยนเกม ไม่ใช่แค่ Land Bridge เท่านั้น อี อี ซี หรือ Eastern Economic Corridor คืออีกหนึ่งไพ่ใบสำคัญของไทย ที่นี่คือฐานการลงทุนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต อี วี หุ่นยนต์ การบิน และดิจิทัล ญี่ปุ่น จีน ยุโรป และแม้แต่สหรัฐ ต่างก็แย่งกันเข้ามาลงทุน คุณลองคิดง่ายๆว่า ถ้าอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าโลกเติบโต ไทยที่เป็นฐานการผลิต อี วี จะถูกพูดถึงในฐานะศูนย์กลางการผลิตแห่งเอเชียหรือไม่ นี่คือการวางหมากที่ทำให้ไทยไม่ใช่เพียงแค่ผู้ผลิต แต่เป็นผู้กำหนดมาตรฐานในห่วงโซ่อุตสาหกรรมโลก ความมั่นคง ไทยในฐานะตัวแปรของดุลภาคภูมิภาค เมื่อพูดถึงภูมิรัฐศาสตร์ เราอาจไม่ละเลยเรื่องความมั่นคง หลายประเทศในอาเซียนต้องเลือกข้างระหว่างจีนกับสหรัฐ แต่ไทยเลือกเส้นทางที่ต่างออกไป การถ่วงดุล หรือ Balancing Power เราซื้อกริปเปนจากสวีเดนเพื่อเสริมศักยภาพกองทัพอากาศ เรายังมี เอฟ สิบหก ของสหรัฐที่ใช้ต่อเนื่องมาหลายสิบปี และเรายังเปิดโอกาสให้จีนเข้ามาร่วมมือด้านโครงสร้างพื้นฐานและการค้า นี่คือการเดินเชือกที่อันตราย แต่ในทางเดียวกันก็ทำให้ไทย มีอำนาจต่อรองมากกว่าหลายประเทศในภูมิภาค ไทยในฐานะคนกลาง โลกทุกวันนี้กำลังแยกออกเป็นสองขั้ว คือขั้วตะวันตกที่นำโดยสหรัฐและยุโรป และขั้วตะวันออกที่นำโดยจีนและรัสเซีย แต่ไทยไม่ได้เลือกข้างใดข้างหนึ่ง เราคือประเทศคนกลางที่สามารถพูดคุยกับทั้งสองฝ่ายได้ และในหลายเวทีไทยถูกใช้เป็นสะพานทางการทูต ที่ช่วยให้มหาอำนาจเจรจากันได้ คุณเห็นไหมว่า ประเทศเล็กๆอย่างไทย กลับมีพลังที่มหาอำนาจยังต้องเกรงใจ ลองถามตัวเองดูสิครับ ถ้าโลกกำลังเผชิญวิกฤต และต้องการหาประเทศที่สามารถเชื่อมมหาอำนาจทั้งสองขั้วเข้าหากันได้ ถ้าต้องการประเทศที่สามารถเป็นฐานการค้า ฐานการผลิต และฐานการลงทุนที่มั่นคงในเอเชีย คุณคิดว่าประเทศไหนจะถูกเลือก และนี่คือเหตุผลที่โลกจับตามองไทย ในฐานะพลังเงียบที่พร้อมจะเปลี่ยนสมการของภูมิรัฐศาสตร์โลก ตอนต่อไปเราจะพาคุณไปเจาะลึกว่าเศรษฐกิจไทย ที่หลายคนอาจมองข้าม กำลังซ่อนพลังยิ่งใหญ่ที่จะสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อระบบการเงินโลกอย่างไร
เศรษฐกิจไทย ฟันเฟืองที่ซ่อนพลัง คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมหลายครั้งเวลามีความผันผวนทางเศรษฐกิจโลก สื่อต่างประเทศถึงหยิบยกค่าเงินบาทและตลาดการเงินไทยมาเป็นตัวบ่งชี้ ทำไมประเทศที่มี จี ดี พี ไม่ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก กลับถูกจับตามองว่าเป็นตัวชี้นำเศรษฐกิจเอเชีย คำตอบก็คือ เศรษฐกิจไทยอาจดูธรรมดาในสายตาคนไทยเอง แต่ในสายตาคนต่างชาติ มันคือฟันเฟืองซ่อนพลังที่สามารถเปลี่ยนสมดุลเศรษฐกิจโลกได้ อาหาร ไทย คือครัวโลกจริงๆ โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตอาหาร หลายประเทศผลิตไม่พอ หลายประเทศต้องนำเข้าเพื่อความอยู่รอด แต่ประเทศไทยคือหนึ่งในไม่กี่ชาติที่ส่งออกอาหารสุทธิ เราคือผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ที่สุดของโลก เราคือศูนย์กลางของธุรกิจเกษตรแปรรูป ตั้งแต่น้ำตาล มันสำปะหลัง ไปจนถึงไก่แปรรูป สำหรับโลก ไทยไม่ใช่แค่ผู้ผลิต แต่คือประกันความมั่นคงทางอาหาร และนี่คือพลังที่ถูกซ่อนอยู่ในจานข้าวทุกจานของเรา ยานยนต์จาก Detroit of Asia สู่ฐาน อี วี แห่งอนาคต ตลอดหลายสิบปี ไทยถูกเรียกว่า Detroit of Asia เราเป็นฐานการผลิตรถยนต์สำคัญที่สุดของภูมิภาค แต่วันนี้โลกไม่ได้มองแค่รถยนต์ใช้น้ำมัน โลกกำลังเปลี่ยนไปสู่ อี วี คุณรู้ไหมว่าค่ายรถญี่ปุ่น จีน และยุโรป ต่างแห่เข้ามาลงทุนในไทย เพราะเราคือประเทศเดียวในอาเซียนที่มี Ecosystem รองรับ อี วี ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ มอเตอร์ หรือ supply chain นี่คือการเปลี่ยนฐานที่ทำให้ไทยยังคงยืนหนึ่งในอุตสาหกรรมยานยนต์โลก และอาจกลายเป็นฐาน อี วี ที่ใหญ่ที่สุดนอกจีน พี ซี บี และอิเล็กทรอนิกส์ ฮับเทคโนโลยีที่โลกขาดไม่ได้ หลายคนไม่รู้ว่าแผ่นวงจรพิมพ์หรือ พี ซี บี Printed Circuit Board ที่อยู่ในมือถือ คอมพิวเตอร์ รถยนต์ อี วี หรือแม้แต่ดาวเทียม กว่าหนึ่งในสามของการผลิตระดับโลก มีฐานอยู่ในประเทศไทย นี่หมายความว่าหากการผลิตในไทยหยุดชะงัก โลกทั้งโลกจะได้รับผลกระทบ นี่คือพลังเงียบที่ต่างชาติมองเห็น แต่คนไทยส่วนใหญ่ยังไม่รู้ตัว ค่าเงินบาทและทองคำสัญญาณเตือนของเอเชีย อีกหนึ่งความจริงที่หลายคนไม่เคยคิดก็คือ นักลงทุนทั่วโลกใช้ค่าเงินบาทเป็นดัชนีชี้นำการลงทุนในเอเชีย เพราะเงินบาทมีความผันผวนไวต่อทิศทางเงินทุนเคลื่อนย้าย ถ้าเงินบาทแข็งเกินไปจะสะท้อนว่าเงินทุนไหลเข้าเอเชีย ถ้าเงินบาทอ่อนจะสะท้อนว่าเงินทุนกำลังไหลออก นอกจากนี้ไทยยังเป็นตลาดซื้อขายทองคำสำคัญ หลายครั้งราคาทองในไทยถูกใช้เป็นสัญญาณล่วงหน้าของการเปลี่ยนแปลงราคาทองในตลาดโลก คุณเห็นแล้วหรือยังว่าเศรษฐกิจไทยไม่ใช่เล็กๆอย่างที่คิด แต่มีผลต่อสมดุลของระบบการเงินโลกอย่างแท้จริง ทุนไทย ผู้เล่นเงียบที่ยึดครองโลก อีกเรื่องที่โลกจับตามองก็คือ ทุนไทย คุณอาจจะไม่รู้ว่าบริษัทไทยไปซื้อกิจการใหญ่ๆในต่างประเทศมากมาย กลุ่มทุนไทยซื้อห้างหรูในฝรั่งเศส โรงแรมระดับโลกในยุโรปและออสเตรเลีย บริษัทอาหารและพลังงานในเอเชียและตะวันออกกลาง นี่ไม่ใช่การลงทุนเล็กๆ แต่คือการยึดครอง supply chain ระดับโลกอย่างเป็นระบบ โลกจึงไม่มองไทยแค่ฐานผลิต แต่เห็นว่าทุนไทยคือผู้เล่นที่กำลังขยายอิทธิพล ลองคิดตามนะครับ ถ้าวันหนึ่งประเทศไทยสามารถเชื่อมพลังเศรษฐกิจทั้งอาหาร ยานยนต์ อี วี อิเล็กทรอนิกส์ ค่าเงินและทุนไทยเข้าด้วยกันได้ ถ้าวันหนึ่งไทยไม่ใช่แค่ผู้ส่งออก แต่เป็นผู้กำหนดทิศทางตลาด คำถามก็คือ ประเทศไทยเล็กเกินไปหรือไม่ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นระดับโลกได้ หรือจริงๆแล้ว เราคือเสือซ่อนเล็บที่พร้อมจะเผยตัวในศตวรรษใหม่นี้ และในตอนสุดท้ายเราจะพาคุณไปสำรวจว่า อนาคตไทยจะสามารถพลิกภูมิทัศน์โลกได้จริงหรือไม่
อนาคตไทย พลิกภูมิทัศน์โลกได้จริงหรือ คำถามที่โลกกำลังเฝ้ารอคำตอบคือ ประเทศไทยจะเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ของเกมโลก หรือจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวจริงที่สามารถพลิกภูมิทัศน์โลกได้ ตลอดสามตอนที่ผ่านมา เราได้เห็นชัดแล้วว่าไทยมีทั้งทำเล เศรษฐกิจ และการเมืองระหว่างประเทศที่เป็นเอกลักษณ์ แต่อนาคตไทยจะก้าวไปไกลแค่ไหน ขึ้นอยู่กับทางเลือกและการตัดสินใจของคนไทยเอง หนึ่ง ศูนย์กลางโลจิสติกเอเชีย หากไทยสามารถผลักดันโครงการ Land Bridge และเชื่อมต่อกับโครงสร้างพื้นฐานระดับภูมิภาคได้สำเร็จ ไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางโลจิสติกของเอเชีย ไม่ใช่แค่การขนส่งสินค้า แต่เป็นการควบคุมเส้นทางการค้าระดับโลก คุณลองจินตนาการว่า ถ้าเราสามารถควบคุมการค้าทางบก ทางทะเล และทางอากาศพร้อมกัน ไทยจะไม่ใช่เพียงประเทศทางผ่านอีกต่อไป แต่คือประเทศที่โลกต้องต่อรอง สอง ศูนย์กลางพลังงานสะอาดและอุตสาหกรรมอนาคต โลกกำลังเดินหน้าสู่พลังงานสะอาด รถยนต์ อี วี พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม และไฮโดรเจน คืออนาคตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไทยมีโอกาสก้าวขึ้นเป็นฐานการผลิต อี วี และแบตเตอรี่ที่สำคัญที่สุดในเอเชีย และถ้าไทยสามารถลงทุนในพลังงานสะอาดได้อย่างจริงจัง เราจะไม่ใช่แค่ผู้บริโภค แต่จะเป็นผู้ผลิตพลังงานแห่งอนาคตที่สามารถขายให้กับทั้งภูมิภาค ลองคิดสิครับ ถ้าไทยเป็นผู้ควบคุมทั้งเส้นทางโลจิสติกส์และพลังงานสะอาด โลกจะยังมองเราเป็นเพียงประเทศเล็กๆหรือไม่
สาม ประเทศกลางที่ถ่วงดุลมหาอำนาจ อนาคตโลกอาจแบ่งออกเป็นสองขั้วที่ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม แต่ไทยมีบทบาทที่พิเศษ เราคือประเทศที่สามารถพูดคุยกับทุกฝ่าย หากไทยรักษาสมดุลนี้ได้ เราจะเป็นตัวกลางที่มหาอำนาจต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการค้า การเมือง หรือความมั่นคง และนี่อาจเป็นพลังทางการทูตที่ยิ่งใหญ่กว่ากองทัพใด อุปสรรคที่ซ่อนอยู่ แต่เส้นทางสู่อนาคตไม่ได้ง่ายเลย ไทยยังเผชิญปัญหามากมาย เช่น ความขัดแย้งทางการเมืองภายใน ความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองกับชนบท การแข่งขันจากเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามและอินโดนีเซีย และความเสี่ยงจากการถูกมหาอำนาจดึงไปอยู่ข้างใดข้างหนึ่ง คำถามคือ เราจะก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านี้ได้หรือไม่ หรือไทยจะปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปอีกครั้งเหมือนในอดีต ภาพฝันของอนาคต ลองจินตนาการว่า หากไทยสามารถบริหารทำเลเศรษฐกิจและพลังงานได้อย่างชาญฉลาด หากเราสามารถใช้ทุนไทยและทรัพยากรมนุษย์ ผลักดันประเทศสู่การเป็นศูนย์กลางของเอเชีย วันนั้น ไทยอาจไม่ใช่แค่ประเทศกำลังพัฒนา แต่จะกลายเป็นประเทศชี้นำที่มหาอำนาจทุกฝ่ายต้องเคารพ คำถามสุดท้ายคือ แล้วคนไทยเองล่ะ พร้อมหรือยังที่จะมองตัวเองในฐานะผู้เล่นระดับโลก โลกกำลังจับตาเราอยู่แล้ว แต่อนาคตของไทยไม่ได้ขึ้นอยู่กับโลกว่าจะมองเราอย่างไร มันขึ้นอยู่กับว่า คนไทยจะเลือกเดินไปข้างหน้าแบบไหน นี่คือการบ้านที่เราทุกคนต้องร่วมกันตอบ และนี่คือจุดที่อนาคตไทยจะถูกเขียนขึ้นใหม่